ตอนที่312เป็นข้านี่ช่างลำบากจริง ฮ่าฮ่า ตอนนั้นเองเหมือนเพิ่งจะรู้ตัวว่าตนเองนั้นกำลังเสียมารยาท ตูกูชิงเฟิงจึงพ่นลมหายใจออกมาน้อยๆพยายามปรับอารมณ์ของตัวเองให้เป็นปกติ ทว่าระหว่างที่ตูกูชิงเฟิงเตรียมจะเอ่ยเชิญนักพรตฉางเสวียนเข้ามาด้านในและบอกเขาว่าเย่ฉางชิงกำลังไปซื้อเนื้อที่ร้านขายเนื้ออีกมินานก็จะกลับมานั้น นางก็พบว่านักพรตฉางเสวียนมิเพียงมีท่าทางแปลกไปทว่าสายตาที่มองมายังนางนั้นยังประหลาดมากอีกด้วย วินาทีต่อมาตูกูชิงเฟิงจึงมีสีหน้าเย็นชาลงภายในพริบตา เจ้าคงมาเพื่อขอร้องให้ฉางชิงยื่นมือไปช่วยยุติสงครามทางเหนือกระมัง สายตาของตูกูชิงเฟิงค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นลุ่มลึกขึ้นให้ความรู้สึกราวกับตกอยู่ในขุมนรก หากมิใช่เพราะนางตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับฉางชิงที่นี่แล้วล่ะก็ นางคงลงมือสังหารชายผู้นี้อย่างมิลังเลไปแล้ว กล้าใช้สายตาเช่นนี้จ้องมองจักรพรรดิเช่นข้าเยี่ยงนั้นหรือ ฮะ ได้ยินเช่นนั้นนักพรตฉางเสวียนก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ทว่าขณะที่เขาบังเอิญสังเกตเห็นท่าทางของสตรีที่สวมอาภรณ์สีม่วงตรงหน้า สีหน้าของเขาก็พลันต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ทันใดนั้นความเย็นยะเยือกก็ได้แล่นขึ้นมาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สตรีที่สวมอาภรณ์สีม่วงนางนี้มิธรรมดาจริงๆแม้เขาจะมิอาจสัมผัสถึงพลังในการบำเพ็ญเพียรใดๆบนกายของนางแต่หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดแล้วล่ะก็ตบารมีของอีกฝ่ายจะต้องอยู่สูงกว่าเขาเป็นแน่ อีกอย่างสายตาที่ลุ่มลึกและเย็นชาเช่นนี้แม้แต่ตัวเขาเองยังอดมิได้ที่จะรู้สึกชาว่าไปทั้งตัวภายในใจเริ่มรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาทันที เห็นได้ชัดว่าคนผู้นี้หาได้อ่อนเยาว์และเป็นหญิงสาวธรรมดาดังเช่นที่เห็นภายนอกไม่ เลอะเลือนไปใหญ่แล้ว คิดได้เช่นนั้นนักพรตฉางเสวียนก็มิกล้าจะคาดเดาไปต่างๆนานาอีก จึงได้รีบประสานมือขึ้นคารวะทันทีขอเรียนตามตรงข้ามาเพราะเรื่องฝ่ายมารจากแดนรกร้างทางเหนือบุกเข้าโจมตีจงหยวนจริงๆขอรับ ในเมื่อมาเพราะเรื่องนี้ ตูกูชิงเฟิงชะงักไปเล็กน้อยก่อนยกมุมปากขึ้นและเผยรอยยิ้มเรียบนิ่งออกมาพร้อมถามขึ้นอีกว่าเช่นนั้นเจ้ามิอยากรู้หรอกหรือว่าข้าคือใคร นักพรตฉางเสวียนได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งงันไปทันที ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปมิกี่อึดใจ นักพรตฉางเสวียนราวกับว่าในที่สุดก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เสียงนี้ ทำไมให้ความรู้สึกคุ้นเคยนักนะ มิใช่ เสียงนี้หรือจะเป็นจักรพรรดิมารตนนั้น แย่แล้ว คิดถึงตรงนี้นักพรตฉางเสวียนก็เงยหน้าขึ้นมองใบหน้าแฝงรอยยิ้มมีเลสไนของตูกูชิงเฟิง ทันใดนั้นเมื่อรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูอยู่ร่างของเขาก็ผงะและหายแวบไปทันทีก่อนจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่อีกฟากของถนน เหตุใดท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ รอบกายนักพรตฉางเสวียนพลังปราณพลุ่งพล่านพลังวิญญาณภายในกายถูกกระตุ้นถึงขีดสุดภายในพริบตาเตรียมพร้อมที่จะลงมือได้ตลอดเวลา เขารู้ดีว่าตนเองนั้นหาใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิมารตนนี้ไม่ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น เจ้าสำนักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเช่นเขาก็ขอยอมสู้ตายดีกว่าต้องคุกเข่าอ้อนวอนจักรพรรดิมาร อีกอย่างท่านรู้หรือไม่ว่าที่นี่เป็นที่พักผ่อนของท่านบรรพจารย์เย่ นักพรตฉางเสวียนเอ่ยกับตูกูชิงเฟิงด้วยท่าทางแน่วแน่และดวงตาวาวโรจน์ กล้ารบกวนการพักผ่อนท่านบรรพจารย์เย่ต่อให้ท่านเป็นถึงจักรพรรดิมารแต่ต่อหน้าของท่านบรรพจารย์เย่ท่านก็ยังคงมิต่างอะไรกับมดปลวกอยู่ดี ท่านบรรพจารย์เย่ สิ้นเสียงคิ้วเรียวยาวของตูกูชิงเฟิงพลันขมวดมุ่นอย่างห้ามมิได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่สักพักนางก็มีท่าทีอ่อนลงพร้อมกับเอ่ยถามอย่างหยอกล้อขึ้นว่าหรือว่าฉางชิงมาจากสวรรค์จริงๆเยี่ยงนั้นหรือ ก่อนหน้านี้เรื่องที่เย่ฉางชิงมาจากสวรรค์หรือไม่นั้นเป็นเพียงแค่การคาดเดาของนางเท่านั้น แต่หากลูกศิษย์หรือศิษย์หลานผู้นี้ของเย่ฉางชิงยอมรับออกมาเอง เช่นนั้นเรื่องนี้ก็จะต่างออกไป ท่านรู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วเยี่ยงนั้นหรือ นักพรตฉางเสวียนแค่นหัวเราะออกมาเสียงเย็นพร้อมเอ่ยต่อในเมื่อท่านอยากรู้ข้าก็จะบอกให้เอาบุญท่านบรรพจารย์เย่มาจากสวงสวรรค์ความเก่งกาจของเขาหาใช่สิ่งที่ท่านและข้าจะสามารถคาดเดาได้ หากท่านยังพอมีสติอยู่บ้างก็จงออกไปจากเมืองเสี่ยวชือซะจากนั้นก็พากองทัพมารกลับไปยังดินแดนร้างทางเหนือเสียมิเช่นนั้นหากท่านบรรพจารย์เย่ลงมือขึ้นมาฝ่ายมารของท่านจะต้องสูญสิ้นอย่างแน่นอน เมื่อได้ฟังคำขู่ของนักพรตฉางเสวียน บนใบหน้าอันงดงามไร้ที่ติของตูกูชิงเฟิงมิเพียงมิหวั่นเกรงแล้วแต่กลับยังยิ้มออกมาอีกด้วย เป็นเช่นนี้นี่เอง ที่แท้ฉางชิงก็มาจากสวรรค์จริงๆด้วย